บ่าว
ครับ
เอากล่องให้แม่เร็ว
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม เอากับอีกหนึ่งวันนะผม พา FC มากินทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ FC อันนี้ลูกค้าโทรสั่งในเพจนะผมส่ง
จ้ะ
ซอย
ไปมหาชัยอ่ะพี่บ่าว
บางพลี มหาชัยมัน อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับผมอยู่ใกล้ๆลูกค้าไม่สะดวกออกมาก็สามารถ สั่ง ซื้อออนไลน์ได้ครับผมสั่งในแฟนเพจร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมได้เลยนะครับผม
โอ้สวยมากเลย
เดี๋ยว
นี่แหละกรอบนอกนุ่มในของ
ทุเรียนจะไปส่งถึงหน้าบ้านเลย ความอร่อย เติมความอร่อยอยู่ในบ้านนะ นี่ลูกนี้
สวยค่ะลูกค้าดูอยู่ไหมคะดูอยู่ไหม
กรอบนอกนุ่มในนี่ลูกค้าสั่ง
จ้ะ บอกได้คำเดียวว่าเนื้อแน่นมากพี่บ่าว อันนี้ลูกค้าไม่เยอะเราปอกกันช้าๆก่อนนะคะปอกกันช้าๆเนาะลูกค้าไม่เยอะเนาะ
ว่า
ลูกค้าน่าจะติดฝนอยู่นะเนี่ยเลย
ลูกค้าติดฝนอยู่วันนี้ฝนตกนะครับ
นี่ใส่ถุงเดียวไปเลยนะ
ใส่สองได้หมดแล้วแต่พ่อค้าเลย ใส่สองดีกว่าตาใส่สองถุงดีกว่าเผื่อรถกระแทกตกหมด สวยไหมพี่บ่าว
สวยๆครับ
สวยเนาะกรอบนอกนุ่มในยังเหลืองขนาดนี้นะทุกคน
ไม่เอาเหรอ
อู้เหลืองเป็นทองของเราไม่ต้องไปเคลือบทอง
ผมเอานะ
เหลืองเป็นทองเยาวราชเลย
หัวพูดง่ายๆจุกๆตามสโลแกนครับผม
อ้วนๆจุกๆ
มาเลยนะครับเปิดร้านแล้วนะผม เปิดทุกวันนะผมถ้าเจ้อ้อมไม่เปิดเดี๋ยวเจ้อ้อมก็จะสั่ง แจ้งในเพจนะครับผม
จ้ะ
ว่าร้านหยุดร้านเปิดนะผมปกติก็เปิดทุกวันนะครับ โอ้
พี่บ่าวอาการเป็นยังไงพี่บ่าวบอกหมอทีโอ้ย
นะ
ยังเว้นช่วงให้เราลงของอยู่เนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับใช่ครับ
เอาเดี๋ยวบ่ อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนใช่ไหมพี่บ่าว
มาแล้วมาแล้ว <laughs> แมนครับ
ดูอย่างใกล้ชิดเลยนะทุกคนซื้อออนไลน์ก็เหมือนซื้อหน้าร้านค่ะเพราะไลฟ์สดให้กันดูเลยดูกันจ่าๆไปเลยจ้ะ
เนาะ นี่สวยๆครับ
ซื้อออนไลน์ก็เหมือนหน้าร้านค่ะภาพจริงเสียงจริงคนปอกก็ปอกจริงๆค่ะไม่ใช่เครื่องจักรนะคะ
<laughs>
แต่อาจจะมีองค์ลงบ้าง อันนี้เสร็จแล้วตาเรียกไลน์แมนให้ลูกค้าเหรอ เสร็จแล้วนะคะของลูกค้าที่อยู่มหาชัย ทุเรียนขายเป็นลูกโลละ200
มา
บาทจ้าช่างแต่เนื้อล้วน่ขีดละ69นะคะ
นี
ต่างจังหวัดวันนี้ออเดอร์เต็มแล้วค่ะวันนี้ออเดอร์เต็มนะพี่บ่าวต่างจังหวัด
อ๋อวันนี้เต็มแล้วนะครับผม
จ้ะ
เพราะว่าทุเรียนมันพร้อมแกะได้เลยมันไม่มีรูปแบบ ดิบนะครับ
ที่บ้านหมดแล้ว ที่ว่ายังไม่สุกอะหมดแล้วแต่ ทานได้เลยก็เลยเต็ม
ใช่เพราะว่ากว่าจะไปถึงก็2-3 วันเดี๋ยวกลัวทุเรียนมันนิ่มไปมันสุกไป
มันจะ อากาศยิ่งไอ้นั่นอยู่เดี๋ยวนี้บางทีก็ 3-4 วันเนาะ
ใช่ครับ
แต่ไม่เป็นไรหรอกสินค้ามีรับประกันถ่ายคลิปไว้ตอนเปิดกล่องเปิดอะไรนะพี่บ่าว
ใช่ครับ
ทางร้านเค็มเต็มร้อยนะ แต่ต้องมีคลิปนะมีคลิปเป็นหลักฐานเพราะเราทำประกันกับขนส่ง
นี่ มีคลิปต้องมีคลิป ใช่ครับ
เราทำประกันไว้ไม่ได้ส่งซีซัว ส่งซีซัวไม่ได้หรอกของแพงเขาพี่บ่าว
ใช่ใช่ครับ
เค็มเต็มร้อยแต่ต้องมีคลิป ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วแหละ แจ้งลูกค้าไปทุกคนแล้วก็แจ้งอีก เดี๋ยวลูกค้ามาใหม่ๆ
ใช่ใช่ เนื้อล้วนเนื้อล้วนนี่ลูกนี้ก็เจ้อ้อมใส่ไป2 กล่องเพราะว่ากันกระแทก
ใช่
เดี๋ยวมันจะเละ
อยู่กับเราก็สวยอยู่บางทีเขาก็ซิ่งเนาะ
ใส่กันกระแทกให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ใช่ครับ
ทำเวลาบ้างแหกโค้งบ้างอะไรบ้างธรรมดา
ทำเวลาเขาบ้าง ธรรมดาธรรมดาครับ
เพิ่งมีแพ็คเดียวเหรอปอกแพ็คสัก 2-3 ลูกไหมพี่เบา
ใช่ครับผม
มา
ไปแล
ไป้จริงส่งจริงส่งจริง
วเห็นไหมเนี่ยส่งไปแล้ว อันนี้ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆนี่เฮียเรียกวินไปเลยครับผมใกล้ๆเอง
จ้ะยืน20 บาท นี่เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยพี่บ่าว พอดีเหรอ
ปุ๊บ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 ฟังเสียง
กรอบนอกนุ่มในกรอบ
มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ไลแมนไลแมนแน่ๆเลย เดี๋ยวนี้ปอกแพ็ค อันนี้ปอกแพ็คแน่ล้วนเนาะพี่บ่
อ๋อครับผม
แกะใหม่แพ็คใหม่ไม่มีของค้างนะพี่บ่าวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว FC มาที่นี่
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ลูกค้ากางร่มมาเลยสู้มากเลยลูกค้า
รับทุเรียนครับผม
สู้ฝนสู้แดด
จอดรถไกลมาก
ทุเรียน
โอ้
เลย
สอง
มาจอดหน้าร้านได้เลยลูกค้า
นะ
จอดตรงนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้ครับผม
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ใส่กล่องพลาสติกไว้แล้วครับผม
จอดฝั่งนี้ได้เลยเหรอ
จอดตรงด้านหน้าร้าน
จอดหน้าร้านเรานี่แหละค่ะลูกค้า
นิดนึงนะครับ
นะครับตลาดนัดเรือบิน
หน้าร้านคือตรงนี้เลยเหรอ
ติดกับวิน
ค่ะค่ะนี่แหละนี่ค่ะจอดได้หมดค่ะ
ครับ ไม่
อ๋อมัน
ใช่
เพิ่งมาวันนี้ได้ใช่ไหม
ใช่
สองกล่อง
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ครับสองกล่อง
ไม่เคยมาซื้อเลยครั้งแรก
เพราะว่าเราจอดแป๊บเดียวไม่เป็นไรครับ
ครับผมแถวซอย
ครับ
รอบเดียวกันค่ะรอบเดียวก
มหาชัยนะครับ บ้านเลขัที่ 53/2
น
นี
รอบเดียวกั่นไหมลูกค้าถาม
ได้ครับผม ครับ
ลูกค้าที่ได้เลขพัสดุแล้วนะคะถ้าอยู่ใกล้ๆนะใกล้ๆกับขนส่งเราสามารถนำเลขพัสดุไปรับเอาได้นะไม่ต้องรอพนักงานไปส่งก็ได้นะลูกค้านะ ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านขนส่งอยู่ใกล้ๆบ้านนะ
นี่เจ๊อ้อมแกะใหม่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
ได้ยิ้มผัดรวมไหมล่ะ
เขาชอบกินนิ่มเพราะว่าฟันเขา
อ๋อกินนิ่มเหรอ
อ๋อ
ไม่ดี
อ๋ออันนี้กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อนั้นสุกพอดี
เขาไม่เอากรอบนอกนุ่มในเอานิ่ม
นี่
เอาเป็นลูกนะคะได้จ้ะแป๊บนึงนะ
สุกพอดีเหรอ
ลูกเล็กๆนะ
เล็กเดี๋ยวเอาเล็กสุดที่ร้านให้นะครับ
ได้อะไรตรงนู้นแล้วก็จอดแม่
เพราะว่า
แดดเข้าพอดีเลยพี่ตู่นะสองนิ้วหน่อย รถชนไม่เนี่ยถ่ายรูป
โอ้ FC น่ารักจังเลย
เออเอาถือเลยแม่ค้ายิ้มหน่อย
โอ
น้ี่
ค่ะค่ะค่ะ
เขามาจากอังกฤษนะ
โอ้ FC จากอังกฤษสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ร้องจะมาหลายวัน
เห็นไหม
โอ้ร้องจะมาหลายวันแล้ว
แล้วหาที่จอดรถไม่ได้
FC จากอังกฤษเลยทุกคน
อืม
นี่ตัวเองอยู่นี่ยังไม่เคย
เอา
ต้องมาให้ได้
ให้เจ๊อ้อมดังๆเลยนะ
ตัวเองอยู่นี่ยังไม่เคยซื้อเลยอ่ะ
อ่า
ดูในเฟซบุ๊กตลอดดูในเฟซบุ๊กต่ลอดเลย
นี ครับผม
อย่าให้เสียชื่อคนพามานะ
จะเสียก็ต้องที่ว่าเอาลูกเล็กๆนี่แหละค่ะต้องเอาลูกใหญ่ๆจะได้พอทาน
<laughs> ครับ ใช่
ส่วนมากเขาจะมีแต่กำลังกินอะเนาะ
ใช่เนื้อพอดีทานครับ
พิมพ์นิยมเลย
นิ่มน่าจะหายาก
ใช่สำหรับคุณแม่ต้องกินเนื้อพอดีทาน
นี่เป็นเนื้อล้วนนะแพ็คที่หน้าร้านนะคะขีดละ69ลูกค้าที่ทานไม่หมดก็เป็นเนื้อล้วนไปนะคะเลือกได้นะภูเดียวก็ได้นะพี่บ่าว
ครับใช่
บางทีเราแพ็คไว้2ภูลูกค้าภูเดียวก็ได้แล้วกินไม่เฉยๆกันลม
กันลมกันผึ้งน้อย
ถ้าเราแกะแล้วเนี่ยมันจะกลับไปนิ่มมันไม่นิ่มแล้วใช่ไหม ทิ้งไว้มันจะนิ่มนะ
ทิ้งไว้มันก็นิ่มนะลูกค้า
นิ่ม
เนี่ยซื้อกรอบนอกนุ่มในไปอ่ะแล้วเราทิ้งไว้ข้างนอกไม่ต้องใส่ตู้เย็นมันจะนิ่มใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นอ่ะมันจะสุกขึ้นนะครับผมระยะเวลาประมาณ4
อ่า
ชั่วโมงถึง6 ชั่วโมงมันก็จะสุกขึ้น
ถึงแกะแล้วเนี่ยนะ
ถูกคอไหมลูกค้านี่
ใช่ครับผม
อ๋อ
มันก็จะสุกขึ้นตามลำดับ
สวยมาก
แข็งไปสำหรับพี่ติ๋วป่ะแต่ถ้าแกะไว้ทิ้งไว้ข้างนอกไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะ
อ๋อเหรอ อ๋อสุกๆค่ะสุกๆจ้ะโอ้นิ่มเละเลยลูกค้าบอก
เอานิ่มเละเลย ยาก
ได้เดี๋ยวไม่ยากค่ะเดี๋ยวพ่อค้าหาให้มีหมดมีหมดเอาให้ติดใจลูกค้า
เหรอ หา
ได้
ยายเอายาย
ยาก เพราะว่าคนก็จะเนี่ยถ้าเป็นแบบลูกนี้อ่อยเอาแล้วเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ไม่กินแล้วทุเรียนกินมาเยอะแล้ว
<laughs>
สมัยก่อนกินวันละลูกอ่ะ
อืม
นี่เขาไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับนี่
เหรอเอาตายแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะพูดได้ตามสบายตามสบาย
ได้ไม่เป็นไรครับนี่แหละใช่ครับผม
พี่ติ๋วทิ้งไว้ข้างนอกก่อนก็ได้สักพักนะตรงนี้ นี่ก็นิ่มแล้วพี่ติ๋ว
จ้ะ นิ่มหวานเลยลูกนี้พ่อค้าชั่งให้หน่อยปอกไปเลยนะคะ
พี่ติ๋วเอาหมดลูกเลยป่ะ
นี่5 โลพอดีครับผม
ใช่ ไม่ถ้าชั่งทั้งลูกนี่เท่าไหร่อะลูกนี้
1,000 บาทจ้ะ
1,000 บาทครับ
โอเคไหม พี่ติ๋วจริงๆนะ ถ้าเฉือนเป็นภูแล้วกรีดหลังไปนะ ดีมาก ใช่ป่ะ
จ้ะแล้วแต่ลูกค้าสะดวก
รอนะ
แล้วก็ถ้าจะให้มันนิ่มต่อก็ทิ้งไว้ทั้งเนื้อข้างนอก
ใช่ใช่ค่ะเอาติดเปลือกไว้
แต่นี่ก็นิ่มเลยนะ
ใช่
ทุเรียนอร่อยครับทุเรียนย่อมอร่อยกินแล้วหยุดไม่อยู่
คือถ้าเราเก็บใส่ตู้เย็นทั้งเนื้อเนี่ยมันสู้เก็บใส่ภูไม่ได้
<laughs> ต้องมาอีก
ค่ะได้ค่ะได้
ใช่ใช่
ใช่เนี่ยกล่องอันนี้สามารถเอาปิดไว้แล้วก็มี
เออใช่ใช่ครับ
รูระบายนะครับผม
อ๋อได้
อันนี้เป็นกล่องทุเรียนที่ทางร้านได้นำมาใช้นะครับ
อ๋อโอเค
คิดวิเคราะห์มา
งั้นระหว่างพี่ติ๋วรอไปวนรถมารับตรงนี้ดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
ได้ได้ครับได้จะได้ไม่ต้องไปเดินนะครับ
ยืนไหวไหมยืนไหวไหม
เจ๊อ้อม อยู่กับเจ๊อ้อมนานๆก็ได้ค่ะ
ครับ
ไม่จอดรถไกลไม่อยากให้เขาเดินไปที่
เก้าอี้ให้
ครับครับครับ
รถ
มีให้นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาไปนั่งข้างในดีกว่ามันข้างนอกร้อน
นั่ง
อ่า
โอ้ชอบดูปอกลูกค้าไม่ยอมนั่งชิมหน้าร้านเลยค่ะ
จริง
ชิมหน้าร้านเลยลูกค้าจากประเทศอังกฤษโอ้ FC น่ารักมากเลย
FC
อร่อยไหมอร่อยมากอร่อยมากอร่อย
โอ้อร่อยมากลูกค้าบอกดีใจจังเลย
<laughs> อร่อย
อร่อยไหม
<laughs> ถูกใจครับอร่อยอร่อย
ถ่ายเราก็ลืมถ่าย
ถ้าแบบนี้ไม่ต้องเข้าตู้เย็นแล้วนะครับปิดไว้เดี๋ยวก็จะสุกเลย
ครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ดีใจไหมคะ
<laughs>
บอกเพื่อนบอกเพื่อนมาเลยเอาทัวร์มาลงเลยเนี่ยที่จอดรถทัวร์ได้ลงได้ประมาณ 300 คัน
สมใจอยากหรือยังคะ
รถทัวร์โมเดลนะ 300 คัน
ใช่
ทัวร์จีนก็ได้หลายคันอยู่
ลาน ลานจอดอยู่ด้านหลังนู้นก็จอดได้ครับผม
จ้า
ใหญ่มากครับลานด้านหลังเขา
มาเสาร์ที่แล้วมาพาตะเวนกินหาที่จอดรถไม่ได้ก็ไม่คิดว่าจอดตรงนี้ได้ก็เลยเอาผ่านไปก่อน
ครับ อืมครับ
ถ้าคนถ้ายังไม่แออัดสามารถจอดได้ครับผม
ถ้าเวลานี้จอดหน้าร้านได้แต่เย็นๆจอดไม่ได้ค่ะ
ต้องปีนขึ้นมาวันนี้ไหมไม่ต้อง
ค่ะ
ปีนก็ได้ปีนครับผม
งั้นหนูลองนี้แป๊บนะ
เพราะว่าถ้ามีตลาดมาลงแบบนี้
ปีน
ไม่ได้ปีนไม่ได้
รถ จะเยอะหน่อย
มาเพราะจอดรถไกลมาก
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขามาควบคุม
ครับ ช่วงเย็นๆ
จราจรครับผม
สวยมากเลย
<laughs>
ไม่พอยายไม่พอ
ไม่พอหรอลูกค้า
ต่อให้หน่อยต่อ
ใครก็ชิมก็ชิม บอกแล้วว่าจะไม่พอเอาลูกใหญ่ๆไปเลย
อีกนานกลับไหมครับเนี่ย เมื่อไหร่จะกลับอังกฤษอีกครับ
เดือนหน้าค่ะ
เดือนอ๋อ
เดือนหน้า หนาวแล้วมั้งอังกฤษเนาะโอ้กลับเดือนหน้าก็ไปคริสต์มาสพอดี
หนาวเริ่มหนาวแล้ว จ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวกลับบ้านก็ได้เห็นใช่ไหม
ใช่ไหมครับใช่ครับผม
อ๋อดูทาง YouTube เหรอคะ
<laughs> ดูทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจร้านเจ้อ้อมก็ไลฟ์สดตลอดนะครับผม
พี่บ่าวด้วย พี่บ่าวนิพนธ์ด้วย ตาถึงใส่
ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มาอุดหนุนกันถึงหน้าร้านเลยเห็นไหม เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอ
เท่าไหร่
1,000 บาทถ้วนครับผม
จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
1,000 บาทถ้วน
Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ใหม่ครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับ
ลูกค้านั่ง